วันนี้เดินทางไปไหนครับเนี่ย
ไปชลบุรีค่ะ
ชลบุรีชลบุรีมันกว้างอ่ะไปที่ไหน
ไปทะเล
โอเค
หาดออนภา วอนภา
วันนี้เรามีพลขับส่วนตัวนะครับ วันนี้เราไม่ต้องขับรถเองละ นี่
โชเฟอร์
พลขับส่วนตัว วันนี้จะไปไหน
ไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปกินจุ้ง
กินจุ้งกินหอย
ไปกินหอย
กินจุ้งหรือกินหอย
เขากินจุ้งตัวกินหอย
กินหอย ไม่ใช่ละ
เขากินจุ้งตัวกินหอย
<laughs> ตอนนี้ก็เตรียมที่จะเดินทางออกไป ซึ่งตอนเนี้ย จะบ่าย 2ละ แต่ดีตรงที่ว่าที่ชลบุรีเนี่ยตรงบางแสนเนี่ยมันใช้เวลาเดินทาง ไม่นานนะครับ จากกรุงเทพไปประมาณ2 ชั่วโมงถึงก็เย็นๆแหมนั่งกิน
เป็น
จิบเบียร์พอดี
feel feel กำลังดีช่วงเย็นดูพระอาทิตย์ตก แล้วแดดมันไม่ร้อน ถ้าช่วงบ่ายมันร้อนมันไม่สนุก เชื่อฉัน
อย่าหลงไปเชื่อใคร
ใช่
อะไรครับเนี่ย ให้ดูบรรยากาศนะเดี๋ยวเราไปถึงก็น่าจะ แวะไปซื้อของที่ ตลาดปลาอ่างศิลา
สะพานปลา
สะพานปลาอ่างศิลาใช่ไหม
สะพานปลาใช่มีอาหาร
สรุปมันชื่ออะไรกันแน่
สะพานปลา แล้วมันมีอาหารทะเลสดเยอะแยะมากมายแล้วราคาไม่แพงถูกด้วย
เขาบอกว่าถูก
ใช่
เดี๋ยวไปดูว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดู
ถูกถูก ถูกกว่าที่กรุงเทพแน่นอน
ใช่ใช่มันต้องถูกกว่า แต่ไปซื้อที่อื่นบอกว่าซื้อที่ถ้าซื้อที่หาดนี้ราคาคนละเรื่องนะ
แล้วมัน ใช่ที่หาดก็แพงเพราะตรงนั้นน่ะมันสดแล้วมันสดมาก
ราคาคนละแบบ
มันยังไม่ตายอ่ะ
ใช่ ใช่มันยังไม่ตาย
มันสดจนมันยังไม่ตาย
สดเกินโอเคเดี๋ยวไปดูกันอีกรอบนึง หลังจากที่เดินทางมา2 ชั่วโมงโดยพลขับครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ตลาด
ตลาดปลา
ปลาอ่างศิลาใช่ไหม
ใช่
ตลาดปลาอ่างศิลาก็เดี๋ยวจะเดินทางมาซื้อ อาหารทะเลนะครับเพื่อ เอาไปปล่อย
ไม่ให้เห็นทะเลก่อนไหมทะเล
ไม่ใช่ อ๋อทะเลยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวไปดูกัน แวะซื้อของเดี๋ยวเก็บมาให้ดูนะครับ
เอาอันนี้ ครึ่งโล เอาครึ่งโลค่ะ อืมอร่อย เขาเรียกว่าอะไรนะเจลอินทรีเหรออะไรนะ
อะไรเจลอะไรสักอย่าง
แจง แจงอินทรี
ไหนดูดิวันนี้ได้อะไรมามั่งเนี่ยหมดเงินไปเท่าไหร่หมดเงินไปเท่าไหร่กัน
วันนี้
เบ็ดเสร็จ
600 690
690ได้อะไรมามั่งไหนมาดูก่อน
ได้กุ้ง
ก็จะมี
มีกุ้งสดๆเลย กุ้งนึ่ง
กุ้งครึ่งกิโลกุ้งนึ่งครึ่งกิโล
กุ้งนึ่งแล้วก็ ปลาหมึก โอ้ทำไม
หนวดปลาหมึก
นึ่ง อันนี้เขานึ่งหรือเขาย่างให้เนี่ย
นึ่ง
อืม
หนวดปลาหมึกนะครับครึ่งกิโล
หนวดปลาหมึก ก็น้ำจิ้มแล้วก็ตอนนี้รอปูเนื้อ
น้ำจิ้ม รอปูเนื้อก็คือมีทั้งหมด3อย่าง กับอุปกรณ์ยังชีพ3อย่าง690 บาท อิ่มแป้แน่
มันสด
บอกอิ่มแน่แม่จ๋า
มันสดไง เพราะเรากินได้ไม่เยอะเรากินได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย
เรากินอะไรได้เยอะสุด
กินอะไรเยอะสุดอ่ะกินเหล้า <laughs> ดื่มเบียร์
<laughs> มาถึงที่หาดบางแสนละ ก็ได้ที่นั่งนะครับเป็นเป นั่งอยู่ริมหาดนะครับ ผู้เตรียมการนะฮะ คนอยากมานะฮะ
มีปูค่ะปูทะเล
โอ้ โอ้
ปูเนื้อไม่ใช่ปูทะเล
อะไรก็เป็น ส้มตำนะฮะ ส้มตำ
กุ้ง
กุ้งครึ่งโล มีปลาหมึกด้วยนะถ้ารู้สึกว่า มันจะมีปลาหมึกด้วย
หมึกกระติ้วหนึ่ง
ไม่จ้า
ทีแรกตัวใหญ่มาก นึ่งออกมาตกใจ
ก่อนนึ่งเนี่ย ตอนแรกเป็นแม่มันตอนนึ่งเสร็จเป็นลูกมัน
หมึกหด
หมึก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  หลังจากที่ไปอยู่ที่หาดบางแสนตอนนี้เราก็เลยกำลังจะกลับแล้วก็เลยแวะอยู่ตรงบนสะพานเลียบชายหาด อยู่ที่ชลบุรีเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่หลายๆคนเนี่ยจะมา
เขาเรียกว่าสะพานเหลือง
สะพานเหลืองเหรอคนแถวนี้เขาเรียกสะพานเหลืองไง
ก็มันเป็นสะพานสีเหลือง
แต่เวลา search สะพานเหลืองหาไม่เจอ
เจอสะพานเหลือง
เจอด้วย
เจอ
ไหน search ให้ดูหน่อย
ก็ตอนที่หารอบแรกไงที่เขาบอกว่าชื่อสะพานอะไรที่เหลืองๆเขาก็เลยไป
อ๋อเหรอ
search ว่าสะพานเหลือง
เดี๋ยวหลังจาก อยู่ตรงนี้เสร็จเราก็จะเดินทางกลับนะครับแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดวันแล้วพรุ่งนี้ ขึ้นวันใหม่หลายๆคนก็ ทำงานนะครับ
โหลมคือแรงมาก
ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ เราก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การมา เช้าเย็นกลับของที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็มากินอาหารทะเลนะครับมีวันหนึ่งเราก็เดินทางมา ทะเลไปภูเขาแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับผมไปกลับบ้าน
ว่า
อีกสักแป๊บนึงกลับบ้าน
<laughs> เนี่ย